สวัสดีครับ วันนี้บ้านบ้านสไตล์น้องเบนมาทำอาหารอีกประเภทหนึ่งก็คือ วันนี้เราจะนำเสนอเมนูแกงเห็ด หลายอย่างอยู่
<laughs> เยอะมากจะนึกไม่ออก มีเห็ดอะไรบ้างแนะนำหน่อย
ประมาณ ก็มี ถ้าเป็นคนไทยผมไม่รู้เลือก
คนทุกคนคนไทยหมดแต่ภาคกลาง
ภาคกลางเรียกว่าอะไรไม่รู้ แต่ บ้านทางเหนือเรียกว่าเห็ดข่อนขาว
นี่เห็ดข่อนขาว
เห็ดฟาง
แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนพวกเห็ดรวมอ่ะน่าจะเห็ด
เห็ดอะไรไม่รู้
เขาเรียกอะไรจำไม่ได้แล้ว แล้วก็อันนี้เป็นเห็ดฟาง
ใส่บัวปะคะ ใส่ผักละหอมหอม
ผักละก็คือชะอมนั่นเอง
ชะอม
แล้วก็มีหมูนิดหน่อยพริก
เดี๋ยว
แล้วก็มีกะปิด้วย
พริกอยู่นี้ วันนี้
นี่ก็คือเครื่องของเราทั้งหมดในวันนี้นะคะ
เครื่องก็มี กะปิ แล้วก็ มี หอมแดงกระเทียมข่าตะไคร้
อ๋อวันนี้มีข่าด้วย
ใช่ต้องใส่ข่าด้วย แต่เราไม่ได้ใส่ใบย่านางนะถ้าเป็นอาหารเหนือเราจะไม่ใส่ใบย่านางถ้าเป็นอีสานเขาจะใส่ใบย่านาง เพราะว่าทางเหนือเขาไม่กินใบย่านาง ไม่ใช่ว่าไม่กินนะบางคนก็กิน
บางคนก็กินแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่บ้านพี่เบนเนี่ยไม่กิน
อ่ะ เราจะโขลกนะจ๊ะใส่พริกกับกระเทียมไปใส่เกลือนิดนึงเพื่อให้พริกไม่กระเด็น สักหยิบมือนึงปวด แบบ ใส่หมดเลยหอมแดงกระเทียม ข่าตะไคร้ โขลกรวมกันจ้ะ
เครื่องแกงที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้นี่ก็ไม่หยาบมากยังพอเห็นแบบเป็นพริกเล็กๆอย่างนี้แหละเวลาเคี้ยวมันแบบโดนแล้วมันสะใจเนาะ
เราก็จะเอาเครื่องแกงไปใส่หม้อ นะคะ
หม้อเราตั้งน้ำเรียบร้อยแล้วนะ
แต่ยังไม่เดือดนะ
แต่ยังไม่เดือดแต่ยังไม่เดือด
นี่คือแกงใส่ กล้องมาใกล้ๆหน่อย
นี่กล้องมีแผ่นเลยประมาณนี้ วันนี้แกงหม้อใหญ่เลยเนี่ย
เห็ดไปเยอะ
เห็ดเยอะวันนี้เห็ดเยอะ
วันนี้เราใส่หมูนิดหน่อยนะครับ เคล็ดลับความอร่อย
ไม่ต้องปรุงก็ได้
ปรุงอยู่
<laughs> ปรุงหน่อยก็ดี
เคล็ดลับความอร่อยคือน้ำล้างครก
โอ้เข้าไป
โปะเข้าไป
อันนี้ต้องรอจนเดือดเลยไหม
ใช่รอน้ำเดือดก่อน
โอเค
น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่หมู เราจะใส่หมูนิดหน่อยนะ
อันนี้เป็นสันคอเนาะใส่ไม่เยอะนิดเดียวเอง
ใส่นิดหน่อยก็ไม่ต้องคน
ใช่
ก็รอเดือดอีกรอบหนึ่ง โอ้เปิดหม้อมา น้ำแกงเราเดือดจัดค่ะ ต่อไปก็ใส่เห็ดก่อนนะจ๊ะ เห็ดที่มันสุกยาก
เห็ดข่อนขาวเหรอ
ๆ เห็ดข่อนขาวมันสุกยาก
แต่มันอร่อยนะเห็ดข่อนขาวอันเนี้ยหนูก็ไม่เคยกินเนาะแต่พอกินพอเราเหมือนแบบพอมันสุกแล้วมันจะกรึบๆปะหรือว่าคิดเอง
ถูกต้องถูกต้อง
ถูกต้องเนาะ รู้สึกว่าแบบเอออร่อยอ๋อมีแบบนี้เป็นเห็ดรวมไงพวกแบบว่าชิเมจิออรินจิเออเห็ดพวกเนี้ย
ใส่ลำเดือด ต้องใส่เป็น step step เนี่ยก็รอมันเดือดก่อนปิดฝาจ้า
เห็นควันพวยพุ่งขนาดนี้ก็คือเดือดแล้วค่ะ ปุดๆเลย ต่อไปก็คือใส่อะไรเห็ดฟาง
เห็ดฟาง
เมื่อวานซื้อมาถูกมากนะเห็ดฟางอะ
มันบานเนี่ย
ใช่ไหม
เออ
สามถุงสามถุงเท่าไหร่นะ50
50 เดี๋ยวถ้ากลับลำปางเราจะพาไปชมฟาร์มเห็ด บ้านน้ามีฟาร์มเห็ดฟาง
ใช่ฟาร์มเห็ดฟางบ้านอาบ้านนาพี่เบน แต่ก่อนพี่เบนก็เคยทำฟาร์มเห็ดแต่ว่าไม่มีใครดูก็เลยต้องปิดการไป นี่แล้วก็ใส่เห็ดฟาง ผัดกับแบบเฉยๆผัดน้ำมันหอยก็อร่อยเนาะ
อืม
แค่นี้ก็อร่อย บางอันก็มีไม่บานก็มีนะ
แต่มันถูกนี่เพราะมันบานแล้ว
ถ้าเป็นตูมๆจะขายได้ราคาดีใช่ไหม
ใช่ โลละเป็นร้อยอ่ะ ถ้าตูมๆอ่ะ
ทำยากไหมหลังจากจากใจคนที่เคยทำเห็ดฟางมาก่อน
ยากมาก
ยากใช่ไหมต้องอาศัยอะไรบ้าง
โอ้
อุณหภูมิ
ไอน้ำใช่อุณหภูมิการอบไอน้ำการฆ่าเชื้อราในเห็ด เยอะ
ทำยาก ต้องคนเป็นจริงๆอ่ะทุกคนมันไม่ได้ขึ้นง่ายๆนะ
ใช่
นี่เราก็ใส่ไปแล้วแล้วรอเดือดอีกรอบ กดหน่อยกดหน่อย
อันนี้คนได้เพราะว่ามันเดือดอยู่แล้ว เนี่ยน้ำมันก็จะเยอะเพราะว่าน้ำเห็ดมันออก เราใส่น้ำไม่เยอะเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ควันพวยพุ่งอีกแล้ว เดือดแล้วจ้า ต่อไปใส่อะไรเอ่ย
ใส่บวบ
บวบ
โอ้ ใส่บวบลงไป โอ้หอม
ปิดฝาอีกรอบเนาะ
เออเราต้อง
ปิดฝา อ่ะ ที่เห็นตั้งกระทะทำอะไรเอ่ย
ทอดไข่
เมนูเสริม เมนูเสริม มันถ้ากินกับข้าวเหนียวไข่เจียวนี่คือแบบ the best นะ the best เลย รอน้ำมันร้อนนิดนึงนี่ใส่หอมด้วย ใส่หอมแดงก็จะหอม อร่อย อันนี้เราปรุงรสยังอ่ะ
ยังหม้อแกงเรา
ไว้ดูหน่อย
ปรุงเลยก็ได้นี่
ปรุงเลยก็ได้แล้วก็จะได้ตั้งทีเดียว
เหมือนเดิม อูมามิผงนัว
ผงมหัศจรรย์
ไม่ใส่เยอะ
เดี๋ยวอร่อยมาก เป็นไง
เลิศเลิศเลิศ
เลิศนะ เลิศอีกแล้ว ไข่
แต่เผ็ดนะบอกเลย
นี่แหละ รสชาติถ้าเผ็ดมันจะอร่อย กลับมาที่แกงเราต่อ เกลือ
โอเค
ไข่เราเน้นน้ำมันน้อยนะ มันจะแบบแห้งๆอะไรเงี้ย
เราไม่ชอบไข่ฟู
โคตรสองเตาเลย โอ้โหพริกพริกพริกแล้วหนึ่ง นี่ก็เดือด ไม่หวั่นไม่ไหว อันนี้ต้องใส่แล้วใส่ชะอมตอนไหนอะ
เดี๋ยวปิดท้ายดิ ปิดท้ายใส่ชะอม ชิมดูก่อน ว่าได้ที่ยัง กินเอง
นี่โอ้ไข่สวยนะเนี่ย
เกลืออีกนิดนึง เพราะว่าไม่ค่อยเค็ม จืดไปหน่อย น้ำเห็ดมันออกเยอะ แต่เผ็ด โอ้เผ็ด
ไข่น่าจะได้ที่แล้ว
เรียบร้อย
ชิมอีกสักหนึ่งรอบ เป็นไงบ้างเชฟ
พอละ
พอแล้วนะ
จัด
กด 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 ให้ผักตัวชะอมเนี่ยมันสลัดสรด
แล้วกลิ่นมันจะเปลี่ยนไปเลยนะ
มันจะนัวขึ้นหรือมันยังไง
มันจะอร่อยขึ้น กลิ่นน้ำแกงมันจะเปลี่ยนไปเลยค่ะ
เชฟมีความพอใจในเมนูครั้งนี้มากน้อยแค่ไหน
โอ้ สุดยอด
อู้ กลิ่นมาแบบกลิ่นเปลี่ยนจริง โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนกินเลยแล้วกัน ไปเจอกันบนโต๊ะอาหารจ้า ตักมาเรียบร้อยแล้ว เมนูสองอย่าง
จัดว่าเด็ด
เริ่มเลยจ้ะ เป็นไง
อร่อย
บรรยายถึงรสชาติหน่อย
บอกไม่ถูกอ่ะ มันนัว
ตักขึ้นมาให้แบบนี้หน่อยสิ
เออ เห็ดหมูนี่หน่อย เห็ดหวานมากเลย
เห็ดหวานมาก ทุกคน สวย สวย สวย
นี่ จุดเด็ด
กินยังไง ควันแบบพวยพุ่งมาก เค็มอะไรกำลังดีทุกอย่าง ทุกคนลองไปทำดูนะ มันก็ไม่ยากนะ ง่ายๆเลย ถือว่าแบบเนี่ยทำนี้เป็นก็ถือว่าทำอาหารเหนือไปแล้ว <laughs> ถูกไหม
อร่อย มันร้อน ใช่ครับ
ร้อนดิ แต่แกงอย่างเงี้ยต้องกินร้อนถึงจะอร่อยใช่ปะ อันนี้ก็อีกเมนูเสริม
นี่ก็ข้าวเหนียวโคตรอร่อยเลย ไข่เจียว โอเค ก็กินกันยาวๆไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมีภาระการไปทำงานต่อ ก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องเบน สไตล์บ้านๆกับน้องเบนด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย